สัปดาห์ที่แล้วเป็นนัดแรกครับที่มีการขึ้นศาลกันแล้วก็คดีของจอห์นนี่เดปกับแอมเบอร์เฮิร์ดย้ำอีกทีนะครับว่าการไต่สวนคดีในครั้งนี้เนี่ยเป็นคดีที่จอห์นนี่เดปฟ้องแอมเบอร์เฮิร์ดข้อหาที่เธอเนี่ยเอาเรื่องราวของทั้งคู่ไปเขียนบทความทั้งที่ทั้งคู่มีการตกลงกันเอาไว้แล้วตอนหย่าว่าห้ามเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกสื่อมวลชนแอมเบอร์เฮิร์ดก็บอกว่าฉันไม่ได้พูดถึงเธอหรือเปล่าฉันเขียนไปไม่มีชื่อจอห์นนี่เดปแม้แต่ตัวเดียวแต่จอห์นนี่เดปก็บอกว่าแต่ที่เขียนนะทุกคนเขาก็เข้าใจหมดว่าเป็นฉันก็เลยมีการฟ้องร้องกันนะครับมันก็เลยมีการเปิดเผยรายละเอียดครับเรื่องของการทำร้ายร่างกายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นแอมเบอร์เฮิร์ดขึ้นมาพูดเรื่องของสิ่งที่เธอบอกว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเธอนะครับซึ่งแน่นอนละแฟนจอห์นนี่เดปเขาก็ไม่เคยพอใจแล้วครับเพราะว่าข้อความมันดูค่อนข้างรุนแรงครับจอห์นนี่เดปเองก็ ไม่ได้พูดอะไรมากนักนะครับไม่ได้มีการให้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่แอมเบอร์เฮิร์ดถูกทำร้ายร่างกายมากนักแต่ระหว่างทางก็มีการตั้งข้อสังเกตครับมีการพูดถึงทำร้ายจริงไหมเพื่อนบ้านเห็นไม่เห็นแผลไม่เห็นรอยเลยทางแอมเบอร์เฮิร์ดทนายแอมเบอร์เฮิร์ดก็ถามกลับไปว่า you รู้จัก makeup ป่ะ you รู้จักไหม you ดูออกป่ะผู้หญิงเวลา wear makeup กับไม่ wear makeup เนี่ยมันต่างกันตรงไหนมันกลบได้นะเว้ยของพวกนี้อะไรแบบนี้ครับเรื่องมันก็ดำเนินต่อไปซึ่งตอนนั้นจอห์นนี่เดปปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยจอห์นนี่เดปขึ้นไปพูดกับศาลบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวของความสัมพันธ์ของทั้งคู่ครับ ตัวจอห์นนี่เดปเนี่ยบอกว่า จุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของตัวเขาเองกับแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยดีครับเขาใช้คำว่าดีเกินกว่าจะเป็นความเป็นจริงด้วยซ้ำไปแต่หลังจากใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับแอมเบอร์เฮิร์ดได้มาประมาณครึ่งปีเนี่ยจอห์นนี่เดปบอกว่าเธอเปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคนเลยครับตัวจอห์นนี่เดปขึ้นให้การแฉช่วงแรกนะครับบอกว่าแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยดีพร้อมทุกอย่างในช่วงเวลาแค่ปีเศษๆเท่านั้นครับแล้วก็เปลี่ยนกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยจากคนที่น่ารักเอาใจใส่ฉลาดใจดีตลกเข้าอกเข้าใจมีหลายอย่างที่มันตรงกันเนี่ยแล้วทุกอย่างก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับหรืออาจจะบอกว่าทุกอย่างแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยจอห์นนี่เดปบอกว่ามันอาจจะหมายความว่าทุกอย่างมันก็เริ่มเปิดเผยออกมาแบบนั้นก็เป็นไปได้ครับในการอธิบายเรื่องความเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่จอห์นนี่เดปพูดนะครับมีการยกตัวอย่างอันนึงที่น่าสนใจครับเป็นเพียงแค่รายละเอียดเล็กน้อยในชีวิตคู่ของพวกเขาครับนั่นก็คือกรณีที่จอห์นนี่เดปบอกว่าตอนที่รักกันอยู่เนี่ย แต่งงานใหม่ๆเนี่ยแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยเธอจอห์นนี่เดปกลับบ้านมาแอมเบอร์เฮิร์ดถอดรองเท้าบูทให้นะฮะเพราะใครเคยใส่รองเท้าเห็นฝรั่งใส่รองเท้าบูทที่เชือกเยอะๆเนี่ยมันถอดยากอยู่นะพูดถึงเรื่องนี้เนี่ย จอห์นนี่เดปก็เล่าว่า พอทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเนี่ยแอมเบอร์เฮิร์ดก็ไม่ประพฤติเหมือนเดิมครับ แล้วพอแกถามว่า ทำไมมันเริ่มมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยตัวแอมเบอร์เฮิร์ดก็ทำท่าทีที่ไม่พอใจมากๆราวกับว่าตัวจอห์นนี่เดปไปละเมิดกฎละเมิดกิจวัตรบางอย่างสีหน้าทุกอย่างมันเปลี่ยนไปคนที่ตอนเริ่มแต่งงานกันไอ้ประมาณปีนิดๆแรกเนี่ยทำไมรักกันดีจังแต่ทำไมตอนนี้เธอเปลี่ยนไปหรือว่าเธอกลายเป็นอีกคนหนึ่ง ส่วนเรื่องยาเสพติดเนี่ยจอห์นนี่เดปบอกตลอดเวลาครับว่าเขาเองเขายอมรับว่าตัวเขาเองมีอาการติด ร็อกซิโด นคือ ยาระงับปวดนะครับเป็นยาแก้ปวดประเภทหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้สามารถเลิกได้แล้วแล้วก็สาบานว่าจะไม่กลับไปใช้มันอีกอย่างแน่นอน โดยไอ้เรื่องที่แกติดยาแก้ปวดร็อกซิโคโดนเนี่ย จอห์นนี่เดปย้ำในศาลครับว่า ผมคิดว่ามันเป็นจุดอ่อนที่เธอพยายามใช้โจมตีผมแต่ผมไม่ใช่คนบ้าที่เมาอยู่ตลอดเวลาแน่นอนนะครับก็ปฏิเสธแล้วครับ เรื่องราวของจอห์นนี่เดปกับแอมเบอร์เฮิร์ดเรื่องของการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยหลายคนที่ติดตามข่าวมาจะทราบดีครับว่ามันไม่ใช่เรื่องของฝ่ายหญิงโดนทำร้ายร่างกายแล้วฝ่ายชายคอยปฏิเสธอย่างเดียวแต่ครั้งหนึ่งมันก็มีข่าวครับว่าแอมเบอร์เฮิร์ด ดูเหมือนว่าจะเคยทำร้ายร่างกายจอห์นนี่เดปรุนแรงพอสมควรข่าวที่เกิดขึ้นในตอนโน้นเนี่ยมันมีภาพข่าวออกมาว่าจอห์นนี่เดป นิ้วขาดครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตมีภาพที่ถูกปล่อยออกมามีภาพที่เป็นหลักฐานว่าแกนิ้วเป็นแผลใหญ่ๆจริงๆวันหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วเนื่องจากว่าแอมเบอร์เฮิร์ด มีน้ำโหมีการทะเลาะกันแล้วก็มีการใช้ขวด ที่เป็นขวดแก้วเนี่ยขว้างปากันจนทำให้เกิดบาดแผล ใช้เอาขวดแก้วที่แตกนะครับแอมเบอร์เฮิร์ดเอาขวดแก้วที่แตกขว้างใส่จอห์นนี่เดปทำให้ นิ้วของแกปลายนิ้วขาดไปนะครับ กรณีนี้เนี่ยในศาลก็ได้มีการเรียกคุณหมอครับ ที่เป็นคนดูแลอาการนิ้วของจอห์นนี่เดปณวันนั้นเนี่ยมาให้การคุณหมอชื่อว่าคุณหมอเดวิดคิปเปอร์นะครับแกบอกว่าหลังจากเกิดเหตุขึ้นเนี่ยคุณหมอก็ได้มีการสั่งให้เขาค้นหานิ้วที่ขาดทันทีโดยคนที่พบนิ้วที่ขาดเนี่ยเป็นเชฟ ของจอห์นนี่เดปเองเขาเจอมาในห้องครัวคุณหมอคิปเปอร์ระบุว่านิ้วที่เจอเนี่ยมีเศษแก้วอยู่ในนั้นแล้วก็มีรอยเลือดเปรอะอยู่ในขณะเดียวกันก็มีเพียงแต่จอห์นนี่เดปเท่านั้นที่เข้ารับการรักษาแอมเบอร์เฮิร์ดไม่ได้เข้ามารับการรักษาอะไรในวันนั้นตอนที่เกิดเรื่องมีการทะเลาะวิวาทกันแล้วก็จอห์นนี่เดปเนี่ยมารักษาเพื่อ ศัลยกรรมนิ้วของตัวเองให้มันต่อกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับกรณีนี้เป็นเหมือนกับการพยายามจะยืนยันว่าเหตุการณ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันจนถึงเลือดตกยางออกนะวันที่จอห์นนี่เดปนิ้วขาดเนี่ย แอมเบอร์เฮิร์ดน่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเพราะว่าคุณหมอที่ว่าเนี่ยคุณหมอคิปเปอร์เนี่ยแกบอกว่า ทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เป็นคนไข้คนป่วยธรรมดาธรรมดาทั้งคู่เป็นผู้ป่วยระดับ high-end ไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลหมอเข้าไปแบบ Delivery ไปถึงที่ ซึ่งพอไปถึงที่เนี่ยหมอก็บอกว่าผู้ป่วยที่แกดูแลเพียงคนเดียวเนี่ยคือจอห์นนี่ เดปป์ คล้ายๆกับพยายามจะบอกว่าแอมเบอร์เฮิร์ดไม่ได้เห็นเป็นอะไรเลยอะไรแบบนั้นครับ ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายที่แอมเบอร์เฮิร์ดกล่าวหาจอห์นนี่เดปป์เนี่ยตอนนี้แรงมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งเชียร์แอมเบอร์เฮิร์ดซึ่งก็ไม่ได้มีมากมายเท่าไหร่นักเนี่ยเขาก็พยายามจะเอารูปต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในอดีตออกมาเผยแพร่แหละครับว่าแอมเบอร์เฮิร์ดเคยมีรูปที่หน้าตาฟกช้ำดำเขียวในขณะเดียวกันแฟนๆฝั่งจอห์นนี่เดปป์ที่เขาเชียร์จอห์นนี่เดปป์เนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่าแอมเบอร์เฮิร์ดเนี่ยพูดไม่ตรงกับความเป็นจริงแล้วก็ หลายคนที่เคยรู้จักจอห์นนี่เดปป์เองก็ไม่เชื่อฮะว่าจอห์นนี่เดปป์มีพฤติกรรมในการทำร้ายร่างกายแต่อย่างไรก็ตามเหล่านี้ไม่ได้พิสูจน์กันด้วยเสียงเชียร์ของแฟนคลับนะครับเขาว่ากันในศาลครับเราติดตามกันต่อไปก็แล้วกันว่ากรณีการทำร้ายร่างกายครั้งนี้มันจะจบลงตรงไหนนะครับแล้วสุดท้ายมันจะส่งผลกับหน้าที่การงานของทั้งคู่มากน้อยขนาดไหนจอห์นนี่เดปป์เนี่ยเราเห็นจ่าๆและแอมเบอร์เฮิร์ดก็บอกนะครับว่าไม่ได้มีผลไอ้อควาแมนเนี่ยก็ถูกเกือบถูกตัดทิ้งไปแต่เขาก็ สตูดิโอก็ตัดสินใจไม่ตัดเธอทิ้งไปนะครับ ก็รอดูครับรอดูคงเหลืออีกไม่นานครับ กับการขึ้นศาลงวดนี้นะแต่ไอพิจารณาคดีสุดท้ายแล้วว่าใครผิดใครถูกหรือความจริงเป็นอย่างไรเนี่ย ใครจะตามก็ตามกันพักใหญ่ๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ